ความเดิมตอนที่แล้ว ผมอาจจะเงียบไปบางช็อตนะ เฮ้ยเราสวยแล้ว โคตรเจ๋งนะมอนนี้ทำดีมาก
คลิปนี้คือคลิปต่อจาก Silly billy EP แรกนั่นเองครับ
ในที่สุดผมก็หาเพลงนี้เจอ เพลงที่ผม มันเป็นเพลงที่มันเดียวกับ Silly billy นะ ตอนนั้นผมหาไม่เจอผมก็เลยไม่ตัดจบคลิปไปเลย ถ้างั้น ผมมาลงเพลงนี้แล้วกัน มาชื่อว่าเพลง Fake Baby มา โอ้ ไม่แน่ใจว่าเสียงเบาไหมนะ ฮัลโหลผมจะเบาเสียงเกมนิดหน่อยนะครับ โอเค มา เพลงความเร็ว 4.5 เลยเหรอไวนะเนี่ย นี่หมุนไนท์นะครับ เหมือนเดิม หมุนไนท์ กว่าจะร้องช้ามา หมุนไนท์เขาพูดว่าอะไรด้วยนะ อ่ะ เพลงเริ่มละ เพลงเร็วใช้ได้เลย ดันเลือดด้วยนะ โอ้ ไม่ได้เร็วใช้ได้หรอกเร็วโคตรเลยแหละ อุ้ยเพลงมันว่ะ เอ๊ะ ถ้าเห็นลูกศรไม่ทันก็เข้าใจด้วยนะ เพราะว่าเพลงมันยากจริงๆ โอ้ ผมมาต่อรองอะไรกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม มาซื้อดีวีดีมันแค่ตัว demo ไงก็เลยไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรมาก โคตรไว โอ้โคตรไวเลย ถ้าไม่ทันนี่แบบ ก็ไม่ผิดหรอกแต่เพลงนี้ง่ายกว่าเพลงอันนั้นนะ เพลงพระเจ้า พระเจ้าโกฟิล <laughs> ยังจำอะไรไม่เกิดอ่ะ เพลงเร็วมาก อย่างน้อยเพลงนี้ก็ไม่มีลูกศรคู่นะครับ แล้วมันดันเลือดโคตรไวตัวนี้แถมเพลงยังรวยอีก มา ทำไมรู้สึกช่วงคลิปหลังๆมาวันนี้แต่เพลงดันเลือด เริ่มไม่ไหวแล้วลูกศรเริ่มเร็วแต่เริ่มตามไม่ไหว โอ้เหมือนตอนนี้ได้กดอะไรด้วยนะเส้นเลือดขึ้น โอเคผ่อนคลายแล้ว ไอคอนก็หลอนนะ เก็บไว้ฝันร้ายได้เลยเนี่ย เหมือน ตอนฉากภาคของดัดดี้เลยเขาเหมือนกระตุกหมายความว่าเขาอาจอยู่ในใส่ว่า VR เหมือน Digital Circus ก็ได้ เพลงโคตรรัว มันพูดว่าอะไรมันไม่รู้เรื่องนะเฮ้ยออกมานอกทีวีแล้ว โอ้ฉากตัดไวมากไม่ทันเลย ดูมุมมองสมจริงนะ เริ่มเหนื่อยแล้วโอ้เร็วมากเหมือนโซนิกเลยอะ มันทำโคตรดีแต่เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเร็ว ดันเลือดไปไหน โอ้ อุ้ยเหนื่อย เฮ้ยยากจริงๆนะผมยอมรับ เอาล่ะโอเคมันจบแล้วคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย